ไปต่อเรื่องของขโมยขโจรที่จังหวัดขอนแก่นหน่อยเขาบอกว่าชายเนี่ยแต่งตัวคล้ายรปภเออเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูลาดเลาก่อนในตอนแรกได้จังหวะปั๊บไปขโมยน้ำแดง ไปขโมยเขาบอกว่านมข้นหวาน
อืม
และก็กล่องใส่เงินจากร้านขายกาแฟเออนี่นะครับเป็นรถขายกาแฟไงเออมันก็มีทุกอย่างอะขโมยใส่รถไปนี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยขับมานะ
คอแห้งเหรอ เออ
นี่นะครับเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเขาก็แต่งกายชุดเนี่ยคล้ายๆกับรปภสวมเสื้อแขนยาวสีขาวเนคไทสีดำ นะขี่มอเตอร์ไซค์เอ่อเนี่ยสีเทายังไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนนะเนี่ยมาจอดมาจอดตอนแรกดูลาดเลาก่อนครั้งที่สองเนี่ยวนไปไปจอดเนี่ยเป็นร้านเขาเรียกว่ารถรถรถขายกาแฟใช่ไหม เนี่ยหยิบอ่าหยิบหยิบหยิบปั๊บนี่นะครับอ่าน้ำแดงก่อนอ่าวนไปอ่าหลบไปก่อนพับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะกลับมาอีกยังไม่พอนะน้ำแดงเสร็จปั๊บมันต้องขาดอะไรวะเออนมวะอ่านมข้นหวานเออนี่หยิบไปอีกเออนี่เดินไปเดินไปปั๊บนี่นะครับแล้วก็หยิบกล่องใส่เงินของเขาไปด้วยนะได้ไปสามอย่างนี่แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาเนี่ยขับหลบหนีไปเออนี่นะครับทีนี้เจ้าของร้าน คุณทองปนอินทรรินนี่อายุห้าสิบปีนะบอกว่าเธอเปิดร้านขายกาแฟนะครับขายกาแฟไปด้วยเป็นกุ๊กไปด้วยสามีเนี่ยจะเป็นคนชงกาแฟและก็ย่างไก่ขายและก็เผาปลาขายนี่นะครับคือหลายอย่างเลยเนี่ยทำเนี่ยมันไม่พอกินไงก็ต้องทำหลายอย่างนี่ใช่ไหมครับนี่นะวันเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่หน้าร้านหรอกเพราะว่ายุ่งอยู่มาทำกุ๊กอยู่ว่างั้นนะฮะไอตอนที่จะไปเก็บร้านก็แปลกใจว่าเอ๊ะน้ำแดงมันหายไปไหนวะเออนี่นมข้นหวานก็หายไปและที่สำคัญเนี่ยกล่องใส่เงินมันก็หายไปด้วยสงสัยนะครับถามสามีสามีบอกเปล่าก็เลยเอากล้องมาดูอ้าวกระจะเอ๋เลยนะครับน่าจะเป็นรปภนะนี่นะครับอยู่ในบ้านจัดสรรเนี่ยเขาไปขโมยของไปแม่รปภขโมยของเนี่ยมันฟังแล้วมันก็ดูแล้วก็ฟังไม่ขึ้นนะทีนี้ คุณพี่ทองปนนี่บอกว่าทำมาหากินแบบนี้นะคนทำมาหากินแบบสุจริตก็เสียความรู้สึกนะแม้ว่าทรัพย์สินเนี่ยมันจะไม่มีราคาค่างวดอะไรมากมายนะครับเนี่ยอยากจะกินน้ำแดงก็เดินมาขอสิจะชงให้ใส่น้ำแข็งให้ให้มันอร่อยอร่อยดูดไปมันชื่นใจเลยทำฟรีๆให้กินเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็บอกว่ามีคนไร้บ้านมาขอกินก็ให้กินฟรีมาแล้วแต่ว่าเนี่ยแต่งชุดรปภอย่างดีเลยนี่นะครับมาขโมยแบบนี้มันใช้ไม่ได้นี่นะครับจะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยแล้วจะเป็นรปภได้ยังไงนี่นะครับคุณตองพลก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้
อืม ค่ะ
ครับ